คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจ ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะจ๊ะ
เอาละฮะสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมอีกแล้วเป๊ปซี่นะครับ วันนี้นะฮะมากับทุน 400 เหรียญนะครับสำหรับพี่ๆมือใหม่นะครับใครที่ยังออกออเดอร์ไม่เป็นนะครับ มาผมจะแนะนำให้ในคลิปนี้นะครับผมคนที่เป็นมือใหม่ออกออเดอร์ไม่เป็นยังตีแนวรับแนวต้านดูเทรนอะไรไม่เป็นมาเดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะ ก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆมาตีแนวรับแนวต้าน นะครับผมก็ ก่อนอื่นนี่ฮะเข้ามาที่2นาทีนะครับ time frame 2นาทีนะเพื่อให้กรอบเวลามันใหญ่ขึ้นมานิดนึง นะครับผม ก็ มันจะมีที่เราจะต้องใช้คือเส้นนะครับกดเข้ามาตรงนี้แล้วก็เห็นเส้นแนวนอนไหมคลิกมาแล้วก็แตะเข้าไปที่ ตรงบริเวณกราฟนี่อย่างนี้ นะครับผมแตะเข้ามาแล้วเราก็ลากขึ้นลากลงได้นะครับ หาเส้นบนสุดและเส้นต่ำสุดก่อนนะครับก็คือกราฟอยู่ จุดสูงสุดตรงไหนตีไว้และต่ำสุดตรงไหนก็ตีไว้หลังจากนั้นมาตีเส้นกลางนะครับเส้นที่เราคิดว่ากราฟเนี่ยวิ่งมาชนบริเวณนั้นเยอะสุดนะครับผมกราฟที่มันวิ่งขึ้นวิ่งลงและผ่านบริเวณนั้นเยอะที่สุดเราจะตีนะครับอย่างเส้นที่ผม ขีดมาตรงนี้โอเคเอามาอีกอันนึง นะครับผมก็ตีเส้นเป็นกรอบบนไปนะครับ บริเวณนี้นะฮะ เลื่อนลงมานิดนึง โอเคนี่นะครับกราฟจะวิ่งมาแตะบริเวณนี้นะครับผม โอเคทีนี้เราได้ละ นะครับผมก็ เข้ามาใน M1 อันนี้คือแนวทางของผมนะครับผมจะชอบทำแบบนี้นะ ผมจะขอตีอีกเส้นหนึ่งนะครับผมก็คืออยากจะได้บริเวณนี้ให้เรารู้ว่าตรงไหนเป็นกรอบนะครับกราฟเขาวิ่งอยู่บริเวณไหนอะไรอย่างนี้เราจะได้ดูได้นะครับโซนตรงนี้นะฮะเห็นไหมกราฟวิ่งมาชนบริเวณนี้เยอะ แล้วก็เอาเส้นมาตี นะครับผมทีนี้เราได้มาละ4เส้น5เส้นนะครับเราก็จะรู้ว่ากราฟเนี่ยอยู่บริเวณไหนแล้วมีแนวโน้มจะไปในทางไหนต่อเราจะดูง่ายขึ้น โอเคไหมครับ ถัดมานะครับผมแล้วก็มาเริ่มดูกราฟกันนะครับว่าเอ้ยเขามีแนวโน้มจะไปในทิศทางไหน อันนี้คือเบื้องต้นนะสำหรับใครที่แบบว่าเปิดมาปุ๊บเอ้ยเราต้องวิเคราะห์กราฟเลยไหมเราต้องทำยังไงต่ออะไรอย่างนี้นะครับเข้ามาใช้ BB ช่วยก็ได้ นะครับผม ปรับเป็น20กับ2เหมือนที่ผมเคยสอนไว้นะครับอาจจะตัวนี้ก็จะช่วยเราได้เยอะ นะครับผมทีนี้เราใส่จนครบละนะครับผมเราก็มานั่งดูกันว่าต่อไปเนี่ยกราฟเขาจะวิ่งยังไงนะครับผม เราก็ย่อเข้ามาดูนิดนึงผมจะใส่สักประมาณ200เหรียญดีไหม200แล้วกันไป ประมาณ200นี่แหละนะครับผมถัดมาเราก็ดูนะครับเส้นเขาอยู่โซนบนกราฟเนี่ยที่วิ่งอยู่ตอนนี้เขาอยู่โซนบนและกำลังค่อยๆวิ่งต่ำลงมาถูกไหมครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือรอเขาย่อนี่ขอใส่ไปเลยรอเขาวิ่งขึ้นไปนิดนึงแล้วเราจะกด sell ลงมานะครับผมไอ้คำว่าย่อของผมเนี่ยคือมันมีได้2ทางก็คือย่อขึ้นกับย่อลงนะครับ สำหรับใครที่อยากจะรู้นะครับว่าเอ้ยเราวิเคราะห์กราฟกันยังไงเรามีเทคนิคไหนอะไรอย่างเงี้ยเราเริ่มต้นยังไงสำหรับคนที่ทำไม่เป็นมีกลุ่มสอนตั้งแต่พื้นฐานนะครับผมแล้วก็มีกลุ่มนำเทรดด้วยนะฮะซึ่งตัวผมเองก็นำเทรดอยู่ในกลุ่มนะครับแล้วก็มีพี่ๆหลายคนนำเทรดอยู่ในกลุ่มเหมือนกันนะครับก็สามารถเข้ามาตามกันได้นะครับผม เราก็จะค่อยๆซึมซับเทคนิคที่หลายๆคนเขาใช้และทำกำไรได้ดีอะไรอย่างงี้นะ ก็จะ ได้ไม่เหงาด้วยนะครับมีคนคอยให้คำแนะนำสงสัยตรงไหนก็ถามได้อะไรอย่างงี้เนาะ ออเดอร์นี้เหมือนว่าจะ win นะครับ เหมือนที่ผมบอกผมรอให้เขาย่อขึ้นไปนิดนึงแล้วก็กด sell ลงมาถูกไหมก็ตามนั้นนะครับผมหลังจากนี้เราก็มาวิเคราะห์ต่ออย่าเพิ่งคิดว่าเขาจะเป็นแนวโน้มเดิมตลอด นะครับเขาวิ่งลงมาก็ใช่ว่าเขาจะลงมาเรื่อยๆถูกไหมเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ดูค่อยๆดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีการแบบกระตุกขึ้นไปด้านบนหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็อาจจะดูได้ว่าเอ้ยเขามีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนทิศทางแต่ถ้าเขาค่อยๆขยับขยับไปในทางเดิมหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ไอ้นี่ได้ แต่ผมคิดว่าเขาจะวิ่งขึ้นนะเพราะว่า น่าจะ วิ่งขึ้น แนวโน้มหลักมันเป็นขาขึ้นมาตั้งแต่แรกนะครับจากทางซ้ายสุดมาทางขวาสุดเนี่ยมันก็จากล่างขึ้นมาบนนะครับผมและการไอ้ย่อลงตรงเนี้ยคิดว่าเป็นการแบบย่อลงมาพักแล้วก็จะดีดตัวขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดเอาไว้นะ ก็ขอรอดูอีกสักนิดหนึ่ง นะครับผมเพราะว่าแบบกราฟเขาไม่ค่อยวิ่ง แต่ถ้าเขาดีดขึ้นไปแบบนี้โอเคใส่เซลล์น่าจะสวยกว่านะครับผมคือ เขาขยับขึ้นไปนิดนึงเราค่อยตบลงมาขยับขึ้นไปนิดนึงเราค่อยตบลงมาถูกไหมเพราะฉะนั้นอะแนวโน้มขาเซลล์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะได้กำไรมากกว่าสำหรับออเดอร์นี้นะ ก็รอดูต่อไปนะครับ มาลุ้นกันว่าจะ win ไหมนะใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ มีใครอยากจะเข้ากลุ่มหรือว่าอะไรเงี้ยลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมอย่าดูในคอมเมนต์นะเพราะว่าบางทีอาจจะชอบมีตัวปลอมมาฝากลิงก์เอาไว้นะครับผม ตัวจริงของผมคือใต้ลิงก์คลิปเท่านั้นนะ โอเคออเดอร์นี้เราพลาดไปเอ้ยผมได้ในช็อตสุดท้ายนะครับผมได้นะ เขาให้นะครับในวินาทีที่0นะครับผมกราฟขยับขึ้นมา อันนี้ถือว่าเขาปัดขึ้นให้โอเคก็ยิ้มยิ้มหวานไปนะครับ โอเคตอนนี้จังหวะนี้กราฟเขาดีดขึ้นมาแบบนี้พอสมควรแล้วเราจะใส่ sell ต่อเนี่ยลำบากแล้วนะครับเพราะว่าเขาดีดขึ้นมานะครับผม เขาดีดขึ้นมาแบบเขาน่าจะลงมาพักตัวได้สุดแล้วแหละแล้วก็น่ากำลังจะขึ้น นะครับผมก็จะรอเขาย่อลงสิ่งที่ผมคิดเอาไว้นะดูจากต่ำขึ้นมาสูงแบบนี้นะครับผม เขาน่าจะวิ่งไปเล่นโซนบนผมก็จะใส่ไปขอเบิ้ลไปทีหนึ่ง นี่ครับไม่ติด กดอีกรอบนึงนะกดเบิ้ล เบิ้ลคือการเบิ้ลออเดอร์นะครับก็คือได้ออเดอร์ในราคาเดิมนะครับผมเบิ้ลมาอีกออเดอร์หนึ่งก็คือจะได้2เท่าถ้าเกิดว่าออเดอร์นี้กำไรนะครับผมก็เหมือนแบบเราปิดออเดอร์ได้2ออเดอร์นั่นแหละนะครับ แต่เราไม่ต้องกด2ทีเพียงแค่ว่าเราเบิ้ลออเดอร์ไปเลย ก็มีสอนในคลิปเก่าๆแล้วแต่ผมพูดไว้เฉยๆเผื่อใครยังไม่ได้ดูอะไรอย่างนี้นะครับเผื่อใครไม่เข้าใจนะเทคนิคต่างๆเรามีเยอะแยะไปหมดนะครับตั้งแต่การตีแนวรับแนวต้านหรือว่าการใช้ตัวชี้วัดนะครับผมพวก indicator เนาะหรือว่าการ martingale การอะไรอย่างนี้ก็ในกลุ่มมีสอนแบบเจาะลึกด้วยนะครับผมว่าเราต้องมีวิธีคิดยังไงเราต้องคำนวณยังไงอะไรเงี้ยประสบการณ์ด้วยนะประสบการณ์ก็ช่วยทำให้เราเนี่ยเทรดง่ายขึ้นได้นะครับถ้าเราดูกราฟบ่อยๆเนาะ แต่ใครที่แบบรู้สึกว่าเทรดคนเดียวแล้วเบื่อเหงาไม่รู้จะปรึกษาใครไม่รู้จะหันหน้าไปคุยกับใครในกลุ่มเรามี community นักเทรดอยู่นะครับผมการเทรด binary เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ ดีนะครับผมง่ายแล้วก็สามารถชี้วัดชี้ขาดได้ไวเนาะว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่ภายในกี่นาทีอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคออเดอร์นี้ก็กำไรไปแล้วนะครับผม เรียกว่า บวกกำไรมา600กว่าเหรียญแล้วนะครับ นะก็ยังชิวๆไปนะครับผม ก็เวลาผมนำเทรดเนี่ยผมก็จะนำเทรดประมาณนี้แหละประมาณ 4-5 ออเดอร์นะครับผมแล้วพอมันกำไรสวยๆอะไรอย่างนี้ก็ อาจจะพักอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ก็ขอไปต่ออีกหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้คือ รอนะครับผมจะรอดูนะว่าเขาจะวิ่งไปไหนนะครับการรอเนี่ยไม่ใช่เรื่องแย่นะครับ สำหรับความคิดของผมนะการรอให้ดูให้ชัวร์นะครับว่า กราฟเขาจะวิ่งไปในทิศทางไหนเราจะได้เปอร์เซ็นต์กำไรที่มันมากขึ้นนะครับ โอเค ผมคิดว่าเขาจะวิ่งขึ้นนะ แล้วคิดว่าน่าจะขึ้นไปเรื่อยๆเลยแหละ ขอใส่ไป buy นะครับ ขอใส่ออเดอร์ buy ไป คิดว่าจะขึ้นไปแตะเส้นบนเลยนะ โอเค มารอดูกันครับผม ก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นการพลาดออเดอร์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เรายังเหลือทุนอยู่อีก 800 เหรียญ สามารถทบเป็น martingale ได้นะครับ ก็คือถ้าเราพลาด 200 เหรียญ ออเดอร์ต่อไปเราจะลงเป็น 400 อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าออเดอร์ 400 เรา win เนี่ย เท่ากับว่าเราจะได้ทุนที่เราเสียไปออเดอร์เมื่อกี้คืนมาด้วย แถมได้กำไรเพิ่มมาอีกนะครับ การ martingale แบบนี้ทำให้เราแก้ตัวได้นะครับผม แก้ตัวในออเดอร์ถัดไปได้อะไรอย่างนี้นะ สำหรับมือใหม่นะครับ แนะนำให้ martingale ดีกว่า ไม่ค่อยอยากให้ all in นะครับ ถ้า all in เนี่ยโอกาสที่เราจะพลาดมันเยอะไปเนาะ โอเค ออเดอร์นี้ก็พลาดไปนะครับ เห็นไหม ถ้าสมมุติว่า all in เนี่ย ผมพังเลยนะ <laughs> ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสให้แก้ตัวดีกว่านะครับ โอเค มาดูออเดอร์ถัดไปกันนะ ใกล้ไป <laughs> ดูไม่รู้เรื่อง เขาค่อยๆวิ่งย่อลงมานิดนึง แล้วกำลังดีดขึ้นไปประมาณข้างบนนะครับ แล้วผมคิดว่าเขาขึ้นไป น่าจะขึ้นไป ไม่ถึงเส้นบนแน่นอน นะครับผม ผมขอใส่ sell ไปเลยแล้วกัน กดไม่ติดนะ ไปอีกทีดิ รอก่อนดีกว่า คือ เหมือนที่ผมเคยบอกคลิป ที่ผ่านๆมานะครับ ถ้าสมมติว่ากราฟมันนิ่งแบบนี้นะครับผม เราหยุดแป๊บหนึ่งก่อนนะฮะ ถ้าเราเสียเวลาเพิ่มสัก 30 วิหรือว่าอะไรเงี้ย เราอาจจะได้เงินเพิ่มมา 400 เหรียญก็ได้ ถูกไหม ถ้าสมมุติว่าเรา ใจร้อนหรือว่าอะไรเงี้ย แล้วเราไม่รู้ทิศทางที่มันชัดเจนเนี่ย เราอาจจะพลาด 400 เหรียญ พยายามคิดแบบนี้นะครับผม ยอมเสียเวลาดีกว่าเสียกำไร จริงไหม รอดูนะครับ ค่อยๆรอไป ผมก็ไม่ได้ ใจร้อนอะไรนะครับ แต่บางครั้งผมใจร้อนผมก็มี ก็พลาดบ่อยนะครับ ก็เลยประสบการณ์อีกเหมือนกันแหละนะครับ ใจร้อนแล้วพลาดบ่อยเนาะ พอตรงพอแตกอะไรอย่างเงี้ยก็เคยนะครับ บ่อยด้วยนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็กำไรรัวนะครับผม กราฟเขาไม่ค่อยวิ่งเลยนะ ขอไปดู UJ แป๊บหนึ่งแล้วกัน อะไรนี่ เน็ตผม มาละ เอ้า อะไรนี่ ตายแล้วเน็ตผม มาแล้ว <laughs> เดี๋ยว แล้วจะดูกราฟยังไงนี่ ไอ้บ้า อ้าว เป็นกันหมดเลยทีนี้ <laughs> ผมว่าผมจ่ายค่าเน็ตไปแล้วนะ เอ๊ยยังไงนี่ เอ้า ไม่อยากให้ trade ซะแล้ว อ้าว โอเค มาละ <laughs> พระเจ้าบอกว่า เอ็งรอนั่นแหละ รอแป๊บหนึ่ง เอ็งอย่าใจร้อน <laughs> โอเค ตอนนี้กราฟลงมาแบบนี้แล้วนะทุกคน ผมว่ารอเขาดีดขึ้นนิดนึง แล้วกดเซลล์นะครับ สวย เขาดีดขึ้นไวไปนะ โอเค จังหวะนี้ ขอใส่เบิ้ลไปเลยนะครับ ด้วยความมั่นใจเกินร้อยนะ กดไม่ติด ยัดอีกรอบนึง โอเค มารอลุ้นกันนะครับผมว่าออเดอร์นี้ผมจะ win ไหมนะ ก็คือด้วยความที่แบบว่าเน็ตผมค้างไปพอดีด้วยเมื่อกี้นะครับ ก็เลยได้รอสักแป๊บหนึ่ง พอกลับมาดูปุ๊บเขาย่อลงมาแบบนี้ คือเห็นได้ชัดเลยว่าแนวโน้มเนี่ยเป็นขาลงแน่นอนนะครับผมก็เลยยัดไปเลยนะครับผม เบิ้ลออเดอร์ไปด้วยนะ ถ้ากำไรปุ๊บเนี่ยสวยงามแน่นอนนะครับ ประมาณ 1,500 นะครับผมกำไร ทุนผม400นะครับ กำไรได้ประมาณ 1,100 เรียกว่าสวยๆหวานๆเลย โอ้ย แล้วลงมาแบบนี้ก็ใจชื้นไปดิครับ ปิดท้ายไปเลยละกันออเดอร์นี้ โอเค อีก10วิ ออเดอร์นี้น่าจะ win นะครับผม ถ้าเกิดว่าเขาไม่ดีดขึ้นอะไรนะ ถ้าเขาไม่ดีดขึ้นไปแรงเนี่ย ก็ไม่มีอะไรน่าเซอร์ไพรส์นะครับผม สบายใจละไป เรียบร้อยนะครับผม กำไรมาแล้ว รวมๆก็ 1,500 นะครับ กำไรทั้งหมด 1,100 อะไรอย่างงี้เนาะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ